สวัสดีครับ พูดถึงตลาด เอ็ม เอ ไอ หรือตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เนี่ย หลายคนน่าจะนึกถึงภาพเดียวกันเลยนะครับ คือเป็นแหล่งรวมหุ้นโตเร็ว โตแรง แต่ก็แม่มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงปรี๊ดเหมือนกัน คำถามที่ค้างคาใจหลาย ๆ คนเลยก็คือ ตกลงแล้วตลาด เอ็ม เอ ไอ เนี่ยมันเป็นขุมทรัพย์ที่รอให้เราไปค้นพบ หรือว่ามันเป็นแค่กับดักสวย ๆ ที่ล่อนักเก็งกำไรเข้าไปติดกันแน่ วันนี้เราจะมาลองสวมบทบาทเป็นนักสำรวจแล้วหาคำตอบเรื่องนี้ไปด้วยกันครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลย ทำไมตลาดนี้ถึงมีเสน่ห์ดึงดูดนักลงทุนได้ขนาดนั้น ต้องบอกว่ามันคือเสน่ห์ของมวยรองครับ คือเป็นคำมั่นสัญญาว่าเราจะได้เจอบริษัทเล็ก ๆ ที่วันหนึ่งอาจจะโตแบบโอ้โห พลิกชีวิตได้เลย คือต้องเข้าใจก่อนว่า เอ็ม เอ ไอ เนี่ยเขาตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นเหมือน springboard ให้กับธุรกิจขนาดกลางของไทยเลยครับ ให้บริษัทเหล่านี้ได้มีโอกาสเข้าถึงเงินทุน เพื่อไปต่อยอดธุรกิจ ส่วนฝั่งนักลงทุนก็เหมือนได้โอกาสเข้าไปร่วมหัวจมท้าย เติบโตไปพร้อมกับบริษัทตั้งแต่ยังเป็นวุ้นอยู่เลย เอาล่ะ พอรู้ที่มาที่ไปแล้ว ทีนี้เรามากางแผนที่ทำความเข้าใจสภาพของตลาดนี้กันหน่อยดีกว่าครับ ว่าไอ้ความผันผวนที่เขาว่ากันเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ ดูตัวเลขนี่สิครับ อัตราส่วน พี อี ของตลาด เอ็ม เอ ไอ เนี่ย เคยเหวี่ยงตั้งแต่ ยี่สิบสาม เท่า ไปจนถึง แปดสิบ เท่า คือมันสะท้อนภาพความผันผวนแบบสุดขั้วเลย ถ้าเทียบกับตลาดใหญ่อย่างเซ็ตแล้ว อันนี้คือรถไฟเหาะดีๆ นี่เอง และไอ้ความผันผวนเนี่ยมันมาจากไหน ก็มาจากลักษณะเฉพาะตัวของ เอ็ม เอ ไอ นี่แหละครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่ข้อเสียนะ แต่มันคือ character ของเขาเลย ไม่ว่าจะเป็นค่า พี อี หรือ price to book ที่พร้อมจะเหวี่ยงได้ตลอดเวลา เพราะบริษัทส่วนใหญ่ยังเป็นบริษัทอายุน้อย โมเดลธุรกิจอาจจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่ แต่ข้อดีคืออะไร คือความคล่องตัวไงครับ ปรับเปลี่ยนได้เร็วมาก แน่นอนว่าพอบริษัทเป็นแบบนี้กำไรกับกระแสเงินสด มันก็เลยจะสวิงขึ้นลงเป็นเรื่องปกติ นี่แหละครับ คือธรรมชาติของสนามนี้ที่นักสำรวจทุกคนต้องเข้าใจก่อนลงสนาม โอเค รู้จักพื้นที่แล้ว แต่สภาพอากาศตอนนี้เป็นยังไง ต้องยอมรับตรงๆว่าตอนนี้เรากำลังเผชิญกับพายุเศรษฐกิจลูกใหญ่เหมือนกันครับ ซึ่งเป็นความท้าทายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย และพายุที่ว่านี้มีอะไรบ้าง โอ้โห มาเป็นชุดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้าสหรัฐจีนที่ยังยืดเยื้อ ความไม่แน่นอนของดอกเบี้ยทั่วโลกที่เดาทิศทางยากเหลือเกิน แล้วก็ที่กระทบเราตรงๆเลยคือ จี ดี พี บ้านเราเองที่โดนปรับลดเป้าลงมา ทั้งหมดนี้คือลมต้านที่นักลงทุนต้องเจอครับ แต่เดี๋ยวก่อน ถึงแม้ว่าพายุจะแรง แต่เชื่อไหมครับ ว่าท่ามกลางพายุนี่แหละ มันมีโอกาสซ่อนอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะในตลาด เอ็ม เอ ไอ ซึ่งมีข้อมูลบางอย่างที่น่าสนใจมากๆโผล่ขึ้นมา ดูนี่สิครับ นี่คือข้อมูลที่น่าสนใจมาก ในขณะที่นักวิเคราะห์มองว่ากำไรของบริษัทในตลาดเซ็ตโดยรวมเนี่ยอาจจะติดลบถึง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์แต่กลับกัน เขาคาดว่ากำไรของบริษัทใน mai จะโตสวนกระแสขึ้นไปถึงบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เห็นความต่างไหมครับ นี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้เราต้องหันกลับมามองตลาดนี้ดีๆ เลย ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ สภาพตลาดโดยรวมที่มันดูไม่ค่อยดีเนี่ย มันกลับกลายเป็นโอกาสครับ เพราะมันทำให้หุ้นดีๆ หลายตัวใน เอ็ม เอ ไอ ราคาตกลงมาจนต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีของบริษัทเสียอีก พูดง่ายๆ คือ เหมือนของดีๆกำลังลดราคาครั้งใหญ่อยู่นั่นเอง แล้วถามว่ามันเคยมีคนทำสำเร็จไหม นี่คือหลักฐานเลยครับ ดูอย่าง ที เอ็น เอช บี โอ แอล หรือ เอ็กซ์ โอ สิครับ นี่คือตัวอย่างของเพชรในตมที่เคยอยู่ใน เอ็ม เอ ไอ ผลตอบแทนที่เห็นเนี่ยคือโตเป็นพันๆเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่คือยังไม่รวมปันผลนะ เป็นเครื่องพิสูจน์ชั้นดีเลยว่า ถ้าเลือกถูกตัวแล้วอดทนถือยาวๆได้ ผลตอบแทนมันมหาศาลจริง ๆ เอาละครับ เห็นทั้งความเสี่ยง เห็นทั้งโอกาสกันไปแล้ว คำถามต่อไปคือ แล้วเราจะหาหุ้นแบบนั้นเจอได้ยังไง ส่วนนี้แหละครับคือหัวใจสำคัญ เราจะมาดูเข็มทิศ ห้า ข้อ ที่จะช่วยนำทางเราในการตามล่าหาหุ้นคุณค่าใน เอ็ม เอ ไอ กัน เราจะเรียกมันว่าคัมภีร์การลงทุนใน เอ็ม เอ ไอ ก็ได้ครับ ซึ่งมันก็คือกรอบความคิด ห้า ข้อสำคัญ ที่จะใช้เป็นเครื่องมือหลักในการสำรวจของเราในครั้งนี้ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีละข้อเลย ห้า ข้อนี้จำง่ายๆเลยครับ มันเหมือนเป็น checklist ส่วนตัวของเราเลยนะ หนึ่ง คือต้องมีงบการเงินที่แข็งแกร่ง สอง คือมูลค่าต้องสมเหตุสมผล ไม่ใช่ดีแต่แพง สาม คือโมเดลธุรกิจต้องยั่งยืน มองเห็นอนาคต สี่ อันนี้สำคัญมาก คือธรรมาภิบาลของผู้บริหารต้องเชื่อใจได้ และสุดท้ายข้อ ห้า ต้องมองหาปัจจัยเร่งการเติบโตในอนาคต หรือที่เรียกว่า trigger point ให้เจอ มาดูข้อแรกกันก่อน เรื่องงบการเงินที่แข็งแกร่ง อย่ามองแค่ว่ารายได้โตนะครับ อันนั้นใครๆก็ดู แต่ให้เจาะลึกลงไปที่อัตรากำไรสุทธิ หรือ net profit margin ตัวนี้มันจะบอกเราว่าขายของได้ร้อยบาทเนี่ย สุดท้ายแล้วเหลือเข้ากระเป๋าจริง ๆ กี่บาท ซึ่งมันสะท้อนเลยว่าบริษัทคุมต้นทุนเก่งแค่ไหน และมันยังบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของโมเดลธุรกิจด้วย ข้อต่อมาเรื่องคนครับ โดยเฉพาะในบริษัทเล็กๆ เนี่ยนะ ผู้บริหารแทบจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลย เหมือนเป็นกัปตันเรือเลยล่ะครับ ดังนั้นการดูวิสัยทัศน์ และที่สำคัญที่สุดธรรมาภิบาลของผู้บริหารจึงเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เด็ดขาด เพราะถ้าผู้บริหารดี โปร่งใส เราก็จะประเมินมูลค่าที่เหมาะสมของบริษัทได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องกลัวว่าจะเจอข้อมูลหมกเม็ด หรือราคาที่ถูกปั่นขึ้นมาลอยๆ และข้อสุดท้ายในเข็มทิศของเรา คือการมองหา trigger points หรือสัญญาณของการเติบโตในอนาคต มันคืออะไร ก็อย่างเช่น การที่บริษัทกำลังจะออกสินค้าใหม่ ที่ดูแล้วมีแววว่าจะปัง หรือกำลังจะขยายตลาดไปต่างประเทศ หรืออาจจะเป็นการได้สัญญาระยะยาวก้อนใหญ่ ๆ มา สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือตัวจุดระเบิด ที่จะปลดล็อกศักยภาพของบริษัทให้เติบโตแบบก้าวกระโดดได้ เอาละครับ เรามีเข็มทิศแล้ว แต่สุดท้ายสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ แนวคิดหรือ mindset ของเราในฐานะนักสำรวจ เราจะมาตอกย้ำกันอีกครั้งว่า การจะเอาตัวรอดและประสบความสำเร็จในสนามนี้ได้ ต้องคิดแบบไหน ในตลาด เอ็ม เอ ไอ เนี่ยมันมีผู้เล่นอยู่ สอง แบบครับ คือนักพนันกับนักลงทุนเชิงกลยุทธ์ ความต่างมันชัดมาก นักพนันจะวิ่งไล่ตามข่าวรายวัน หุ้นตัวไหนกำลังฮิตก็โดดเข้าไปแจม ไม่ได้สนใจพื้นฐานหรือความเสี่ยงเลย แต่ในขณะที่นักลงทุนเชิงกลยุทธ์ เขาจะใช้เข็มทิศที่คุยกันไปเมื่อกี้ โฟกัสที่คุณค่าระยะยาว วิเคราะห์โมเดลธุรกิจ และที่สำคัญคือเข้าใจและควบคุมความเสี่ยงของตัวเอง นี่คือทางรอดและทางรวยในระยะยาวครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันนะครับว่า ในตลาดที่คนส่วนใหญ่มองเห็นแต่คำว่าเสี่ยง แต่ถ้าเราเป็นนักสำรวจที่เตรียมตัวมาอย่างดี มีทั้งแผนที่มีทั้งเข็มทิศ เป็นไปได้ไหมว่า เราอาจจะเป็นคนที่ค้นพบขุมทรัพย์ที่มีค่ามากที่สุด ที่คนอื่นมองไม่เห็น ก็หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
จบ part หนึ่งมาต่อได้ part ที่ สอง กันครับ ว่าด้วยตลาด mai ต่อครับ ว่ามันคือโอกาสหรือกับดักสำหรับรายย่อย
เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมหุ้นบางตัวในตลาดเม ถึงให้ผลตอบแทนได้เป็นพันๆเปอร์เซ็นต์ วันนี้เราจะมาเจาะลึกตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ หรือเมของไทยกัน เพื่อถอดรหัสกลยุทธ์เบื้องหลังการลงทุน ในตลาดที่ขึ้นชื่อว่ามีความเสี่ยงสูง แต่ก็แฝงไปด้วยโอกาสมหาศาลเช่นกันครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันไปทีละประเด็นเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ภาพรวมและที่มาที่ไปของตลาด mai คืออะไร จากนั้นไปดูเสน่ห์และความเสี่ยงที่เป็นเหมือนสองด้านของเหรียญ พร้อมเปิดคัมภีร์การเลือกหุ้นฉบับผู้เชี่ยวชาญ ลองดูตัวอย่างหุ้นจริง ๆ กัน และปิดท้ายด้วยเรื่องที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือกรอบความคิดในการลงทุนครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกสุดกันเลย ตลาด mai ที่เราพูดถึงกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันมีบทบาทสำคัญยังไงกับเศรษฐกิจบ้านเรา คือต้องบอกว่าหัวใจหลักของการก่อตั้งตลาด mai ขึ้นมาเลยเนี่ยก็เพื่อเป็นเหมือน springboard ให้กับบริษัทขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ เอส เอ็ม อี ที่มีศักยภาพให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากมหาชนได้ พูดง่ายๆ คือเปิดโอกาสให้บริษัทดีๆ ได้เติบโตและขยายกิจการ ซึ่งเราก็ได้เห็นหลายบริษัทเลยนะครับที่ใช้เวทีนี้ในการก้าวกระโดดทางธุรกิจได้อย่างน่าทึ่ง ในช่วงเวลานี้นะครับ นักลงทุนเองก็ต้องเจอกับภาพเศรษฐกิจที่ค่อนข้างซับซ้อน มันเหมือนเรากำลังเดินเรือ ที่ด้านหนึ่งก็เจอลมต้าน จากปัจจัยระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นสงครามการค้า ความไม่แน่นอนเรื่องดอกเบี้ย แต่ในขณะเดียวกันนะครับ มันก็ยังมีลมส่งท้ายเรืออยู่บ้าง จากโอกาสในประเทศอย่างมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ หรือเม็ดเงินลงทุนด้านเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ยังคงไหลเข้ามาครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงส่วนที่น่าสนใจที่สุดของตลาดนี้กัน นั่นก็คือลักษณะเฉพาะตัวของหุ้น mai ซึ่งผมมองว่ามันเปรียบเสมือนเหรียญที่มีสองด้านจริง ๆ ครับ คือมีทั้งเสน่ห์ที่ดึงดูดใจจากโอกาสเติบโตแบบก้าวกระโดด และในขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงที่เราต้องทำความเข้าใจและบริหารจัดการให้ดี ถ้าเห็นภาพชัดๆ นะครับ ลองเทียบกับหุ้นในกระดานใหญ่อย่างเซ็ตดู บริษัทใน mai เนี่ยส่วนใหญ่จะมีขนาดเล็กกว่า คล่องตัวกว่าเยอะเลยทำให้มีศักยภาพในการเติบโตที่สูงกว่ามากๆ โดยเฉพาะในกลุ่มอุตสาหกรรมใหม่ๆ พวกเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมต่างๆ แต่แน่นอนครับ ความคล่องตัวนั้นก็ต้องแลกมากับความผันผวน และความไม่แน่นอนที่สูงกว่าเป็นเงาตามตัว และสไลด์นี้ล่ะครับ คือสิ่งที่สะท้อนคำว่าเสน่ห์ได้ดีที่สุดเลย ดูตัวเลขคาดการณ์การเติบโตของกำไรต่อหุ้นสิครับ นักวิเคราะห์ประเมินว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย บริษัทใน mai จะโตสูงถึง ยี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ในอีก สอง ปีข้างหน้า ซึ่งมันสูงกว่าค่าเฉลี่ยของตลาดโดยรวมแบบเทียบกันไม่ติดเลย นี่แหละครับ คือศักยภาพที่ซ่อนอยู่ แต่พอพูดถึงเสน่ห์แล้วก็ต้องพูดถึงอีกด้านของเหรียญ นั่นก็คือความเสี่ยงที่จับต้องได้ครับ การประเมินมูลค่าหรือค่า พี อี ของตลาดนี้ มันแกว่งได้ในกรอบที่กว้างมากๆ ตั้งแต่ ยี่สิบสาม เท่า ไปจนถึง แปดสิบ เท่า ซึ่งแน่นอนว่ามันให้รางวัลมหาศาลกับคนที่เข้าถูกจังหวะ แต่ในทางกลับกัน มันก็เป็นความเสี่ยงอย่างยิ่งสำหรับคนที่ไม่พร้อม ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาตลาดเป็นขาลงแรงๆ หุ้นกลุ่มที่มี พี อี สูงๆ แบบนี้แหละครับ ที่มักจะโดนเทขายก่อนเพื่อนเลย คำถามคือ แล้วเราในฐานะนักลงทุนจะรับมือกับความผันผวนนี้ยังไง จะคัดกรองหาเพชรในตมเจอได้ยังไง ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้เรามีกรอบการทำงาน หรือเรียกว่าเป็นคัมภีร์ ห้า ขั้นตอนจากผู้เชี่ยวชาญ ที่จะช่วยให้การเลือกหุ้นใหม่มีหลักการและเป็นระบบมากขึ้น กรอบการทำงานนี้จะไล่ตั้งแต่การตรวจสอบเชิงปริมาณที่เราเห็นเป็นตัวเลขได้ชัดๆ อย่างงบการเงิน และการประเมินมูลค่า ไปจนถึงปัจจัยเชิงคุณภาพ ที่ต้องใช้การวิเคราะห์เชิงลึกมากๆ อย่างโมเดลธุรกิจ ตัวตนของผู้บริหาร และที่สำคัญคือ ปัจจัยที่จะมาเร่งการเติบโตในอนาคต ซึ่งแต่ละข้อจะมีความสำคัญยังไง เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันครับ ประเด็นนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับสำหรับบริษัทเล็ก ๆ ที่ยังอยู่ในช่วงกำลังเติบโตเนี่ย คุณภาพและธรรมาภิบาลของทีมผู้บริหาร มีน้ำหนักและความสำคัญมากกว่าบริษัทใหญ่ ๆ หลายเท่าตัวเลยครับ เพราะการตัดสินใจแค่ไม่กี่ครั้งของผู้บริหารเนี่ยแหละครับ ที่สามารถกำหนดทิศทางและชะตาของบริษัทได้เลย แล้วไอ้ที่เรียกว่าปัจจัยกระตุ้นการเติบโต หรือที่เขาเรียกกันว่า catalyst เนี่ย มันก็คือเหตุการณ์สำคัญสำคัญพวกนี้แหละครับ ที่จะเข้ามาปลดล็อกมูลค่าของบริษัทให้เติบโตแบบก้าวกระโดดได้ อย่างเช่น บริษัทเทคเล็ก ๆ ที่อยู่ดีๆ ก็เปิดตัวสินค้าใหม่ที่ฮิตติดตลาดขึ้นมา แบบนี้แหละครับ ที่สามารถเปลี่ยนราคาหุ้นไปได้เลยในเวลาอันสั้น เราพูดถึงหลักการกับทฤษฎีกันมาพอสมควรแล้วนะครับ ทีนี้ลองมาดูกันบ้างดีกว่าว่า พอเอาคัมภีร์นี้ไปส่องกับบริษัทจริง ๆ ที่เคยสร้างผลตอบแทนมหาศาลในอดีตเนี่ย มันจะเห็นภาพเป็นอย่างไร น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ พอเราย้อนกลับไปดูข้อมูลในอดีตนะครับ ก็จะเห็นเลยว่ามันมีหุ้นมาอยู่กลุ่มหนึ่งที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้แบบโอ้โห มหาศาลจริง ๆ เป็นหลักพันเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวสำหรับนักลงทุนที่เข้าไปเจอตั้งแต่ช่วงแรก ๆ แล้วก็อดทนถือมาได้ ซึ่งแน่นอนว่านี่คือกลุ่มผู้ชนะนะครับ แต่มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงศักยภาพของตลาดนี้ได้เป็นอย่างดี ลองดูเคสของ ที เอ็น เอช หรือโรงพยาบาลไทยนครินทร์สิครับ หุ้นตัวนี้จัดอยู่ในกลุ่ม Defensive คือไม่ค่อยผันผวนตามเศรษฐกิจเท่าไหร่ ด้วยทำเลที่ตั้งที่อยู่ในจุดยุทธศาสตร์ แล้วก็มีการขยายตลาดไปจับกลุ่มลูกค้าต่างชาติอย่างต่อเนื่องทำให้หุ้นตัวนี้สร้างผลตอบแทนรวมได้มากกว่า พันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละครับ คือพลังของธุรกิจที่แข็งแกร่งและอยู่ในเมกะเทรนด์ อีกหนึ่งกุญแจสำคัญของความสำเร็จที่มักจะเจอกันบ่อยๆ ในหุ้นเติบโตสูงพวกนี้นะครับ ก็คือการที่ธุรกิจของเขาเนี่ยเข้าไปแก้ปัญหาหรือที่เรียกกันติดปากว่า pain point ให้กับคนในชีวิตประจำวันได้จริง ๆ อย่าง J-Park ที่เข้ามาแก้ปัญหาเรื่องการหาที่จอดรถในเมือง หรือธุรกิจอื่น ๆ ที่มาช่วยแก้ปัญหาให้ชีวิตเราง่ายขึ้น การแก้ปัญหาที่ตรงจุดนี่แหละครับ คือหัวใจของโมเดลธุรกิจที่ยั่งยืน และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ การจะประสบความสำเร็จในตลาด mai ได้เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคัมภีร์หรือเครื่องมืออย่างเดียว แต่มันต้องอาศัยกรอบความคิดหรือ mindset ที่ถูกต้องด้วย อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าต้องคิดอย่างไร มาดูกันครับ ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญที่สุดเลยนะครับ หนึ่ง. ต้องมองตลาด mai เป็นสนามของนักลงทุนเชิงกลยุทธ์ ไม่ใช่นักพนัน สอง. ต้องโฟกัสไปที่คุณภาพของคน นั่นก็คือทีมผู้บริหาร และ สาม ก็คือความอดทนครับ อดทนถือลงทุนในบริษัทดีๆ ที่มีเส้นทางการเติบโตชัดเจนในระยะยาวให้เป็น ทั้งหมดนี้ก็เป็นเหมือนแผนที่และเข็มทิศให้เราใช้ในการสำรวจตลาดใหม่นะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ว่า เมื่อเรามีเครื่องมือและหลักการอยู่ในมือแล้ว ผู้นำอุตสาหกรรมในอนาคตรายต่อไปกำลังซ่อนตัวรอการค้นพบอยู่ในตลาดใหม่วันนี้หรือเปล่า